ชาโลเล่
ชาโลเล่เนี่ยมันมันมันบ่ติดเชื้อลำปีคือเขา
ชาโลเล่บ่ติดลำปีบ่
แมน
เอ้า
บ่ติดบ่ติด
เออฟังฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าไปทุกตลาดรอดมีแต่ ไทย กับบราห์มันปนไทยนั่นละติดลำปี
ติดลำปีบ่
อืม
ชาโลเล่บ่ติดเนาะ
ชาโลเล่ยากสิติด
อ๋อโอเค
นอกจากว่าเกิดไหม
นี่ข้อข้อมูลจากจากทั้งทั้งทั้งไอ้ทั้งไอ้เพิ่นห้อยชื่อหยังครับพ่อคุณพ่อ
แมน ลุงหนวดลุงหนวด
พ่อหยัง ลุงหนวดเนาะ
ครับ
เออเป็นข้อมูลที่ว่ามี เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยพี่น้องเด้อ
แมนแมน
บ่ติดลำปีเนาะชาโลเล่เนาะ
แมน เราเราอีก หาลางคนบอกว่างัวที่ติดลำปีแล้วสิติดเชื้อยากสิติด ที่การเป็นเม่นหรือเป็นสัตว์ยากนั่นบ่แม่น
ติดคือกันบ่
สมติดคือกัน
ติดคือกันบ่
ว่าขอแต่ให้หายตลอดเวลา
อ๋อ
รอเวลาให้มันหายดีร่างกายมันมาปุ๊บ ติดสัตว์คือกัน
อ๋อ
สมติดคือกัน
เออ แต่ว่า
อย่าไปอย่าไปวิตก
อย่าไปวิตกเนาะ
แม่น
แต่ว่าติดบ่ลำลำปีนี่
คือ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  คือแม่คือเป็นสาวติดอยู่นี่คือคือผสมสัตว์เป็นสัตว์เราสมติดนี่สมติดปุ๊บ สมติดปุ๊บ ถ้า ถ้าตกค้างอยู่นำแม่ลูกออกมาก็มีสิทธิ์ติดเชื้อได้ติดเชื้อมาจากแม่
อ๋อ มันยังแม่เนาะเอ
แม่น
ออ่ะโอเคพี่น้องได้ยินเต็มพี่น้องพี่น้องโอ้ยข้อมูลขอบคุณหลายครับคุณพ่อเด้อ
ครับครับ
คุณพ่อหนวดเนาะ ไปมันเป็นอาวุโสประจำสนามมึงจะละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงกลับมาอีกแล้วครับลำปีสกิล สกิน เดี๋ยวสิเบิ่ง เบิ่งตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อ สพเข้าหา
ของแปลกกันแล้วแปลกๆมาเนี่ย กำลังขี่ใหญ่กำลังตกเก็บ
ใช่แล้วคุณพ่อ
กำลังหลอกคาบ ครับผมเอาแน่ ตัวนี้ลูกบักผู้เจริญ
ควายบ่ ผู้เจริญบ่
แมน
ตัว
กล้วยกล้วยกล้วย
ตัวผู้เนาะ
ครับผม หาสิบเก้าครับคู่นี่
คู่นี่หาเหมือนเก่าเนาะ
ก็เอาไปเลย ต้องห้องร้ายดอกซื้อมาขายพอแห้งแล้วมันมีแน่ก็เอาไป
โอ้เปิดตัวแรกก็เป็นควายนะครับเนาะ เมื่อตลาดมีมีคู่เดียวเนาะ
ครับผมครับผม นี่มีใบพร้อมครับนี่
ไหว ผมสิบ่พากหลายเลยโอ้
ว่าได้ปี บ่กี่เดือน ตอนนี้ ตอนนั้นได้ปีสี่น่ะ
ผมบ่ได้เดี๋ยวนะ อ้าว คุณพ่อ แนะนำมาเลยแป๊บนึง
เอาครับนี่ กล้วยนะครับเด้อเป็นกล้วยเถิกครับกล้วยน้ำเลี้ยงก็เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ครับนี่
ครับ ครับอ่ะวางมาเลยพ่อ
อ่าทั้งครูทั้งครูผมเปิดอันนั้นห้าสิบเก้า
เออ
เปิดครับเปิดครูนี่เด้
แข้งขาเล็บดีเนาะ
ครับผมบ่ได้ตกแต่งนะครับธรรมศาสตร์
พี่น้องเด้อผมผมบ่เป็นควายเด้อผมพี่น้อง <laughs> ผมบ่เป็นควายเด้อผมบอกบอกพี่น้องให้ให้พอเราบอกก่อนผมบ่เป็นควายเด้
<laughs> แมนครับแมนเหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปต่อได้อยู่ครับกล้วยมันกล้วยใหม่ๆหนึ่งครับ
เออ ใหม่ๆเนาะป่องข้อป่องขา
ครับผมกล้วยบานๆ
ข้อแข้งข้อขาข้อหน้าข้อหลังเราได้นะพ่อเนาะ
ครับผมความสูงผ่านครับแม่นใหญ่แห้งไหนเข้าห้องเป็นแสนหมดเลยแม่มัน
สูง สูงเท่าได้ล่ะพ่อ
ตอนนี้ป่ะครับ ประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่
ร้อยสามสิบบวกว่ะ
แมน ตอนนี้เลย
อืม ตอนนี้บ่
ครับเพราะว่าอายุมันยังหน่อยอยู่
ตัวผู้บ่ ตัวผู้บ่
ตัวผู้ครับตัวผู้
เอออนาคตเนาะ
แมนแมนแมน
แล้วแม่เพิ่นนี่ล่ะตัวนี้นี่มาจากไหนเนี่ย
ตัวนี้กับพี่มันพี่พวกนี้
พี่บ่
ตัวนี้สมน้ำเสือคนละอย่าง
บ่
ครับกล้วยคอกเดียว
อ่า
เปิดบ่หลายครับเปิดน้อยๆต่อกันเอา
ต่อกันเอาเนาะ
ครับผมเปิดห้าเก้าให้เท่าไหร่ว่ามา
เออ จอมสะบักหลังเนาะ สะบักหลังนี่เห็นไหมเห็นจอมจอมสะบักหลังพอเนาะ
แมนแมนครับผม
เขาเรียกว่าไอ้จอมสะบักหลังนะสะบักหลังนะ
ของแท้เลยได้นี่อัตลักษณ์ดีแต่ได้กล้วย
อัตลักษณ์ดีเนาะ
คุณทำครับบ่ดื้อ
วันนี้
หางใหญ่หางใหญ่หางยาวดีเด้
วันนี้เขาเคินว่าไอ้เป็นเอ่อ อูเขาอูน้ำบ่ วันนี้ไหม สะบักหลังนี่
แมนแมน
ภูเขาอูน้ำนะ
ประมาณนั้นล่ะเพิ่นเพิ่นว่า
ภูเขาอูน้ำ ขนาดเคินหาหากไม่หนับทองนะพี่น้องเด้อผมบ่เป็นควายเด้อพี่น้องเด้อผมบอก
ผมกับบ่เก่งปานใดผมกับบ่เก่งปานใด
พี่น้องก่อน ผมบ่เป็นควายเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องกันมาพอเลย
ว่ามันเป็นตาสื่อผมก็เลยสื่อมาสิ
โอ้ย เอา มา ฝากฝาก ฝากเบอร์ก่อน
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
สองเก้าสามเก้านะครับเด้อกันมากระโทรมาต่อเอา
สองเก้าสามเก้ามากระโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเปิดหกเอ้ยเปิดห้าเก้าต่อได้อยู่ครับหลายพันอยู่
โอ้ยังต่อได้อยู่เนาะพี่น้องเด้อ
เออ
แต่ลูกลูกเรามีชาติตระกูลเนาะ
มีมีซาตระกูลครับมีใบพร้อมครับ
มีใบเนาะ
ผู้ตะวันหรือหยังนี่แหละ
ผู้ตะวันเนาะเออถ้าซื้อขายกัน
ครับครับ
ก็จะคอยโทรมาหาเนาะ
ครับผมหาสนใจก็จัง
แข้งขาคอแข้งคอขาเราได้ได้พี่น้อง
รับประกันครับว่าได้ตกแต่งหยังเลยเล็บเล็บหางเหืองเขาเขาเนี่ยว่าท่านได้สู้เลย
พี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ
โอเค
ได้ลูกพี่
เป็นยังไงลูกพี่ฮะผู้สาวตอนมันขึ้นเนาะ
งัว บ่ได้สองชั่วโมงผู้สาว
สาวแต่สองชั่วโมงบ่
เออ แล้วสองชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมงแล้วเล่นบ่
เออ
ผู้นั้นบ่
ผู้นั้นผู้นั้น
เออ นี่แหละครับสีสันและการบรรยากาศซื้อขายที่แยกสมปอยครับผม
แม่น สู้มาเบิ่งเบิ่งนี่แม่
ยังล่ะ คือจะนั่งตะกอตะแกกันถึงคุณแม่
โอ้ยขันเอิ้นคุณแม่จะทายเด้อเอิ้นผู้สาวแค่นี้
ผู้สาวผู้สาวซ้ำหน่อย
เออผู้สาว
มื้อนั้น
เหลือหน่อย
ผู้สาวเลือหน่อย
มื้อนั้นทายสวสวทางฟังอยู่ฟงศรีสุวรรณมาที่นี่มาทายทางนี้ สาวเรือหน่อยนี่
สาวเหลือหน่อย
สาวเรือหน่อย คุณนะเอาให้ยังไงจ้องจ้องยังนี่ สิลงลงลงนี่
ขอบกำค่ะ
เออเอาพี่น้องครับเด้อสีสันบรรยากาศซื้อขายอยู่บ้านสมปอย คุณนะ
เกี่ยวกับกำเด้อ
ไหนล่ะ
พี่น้องในกองขานี่
เอ้ยเอ้ย
เอ
เอ้ยอย่าว่าผมเว้าเด้อ
อ
ฟังแต่ชื่อก็บ่เป็นตากินแล้ว
ข้าวเหนียว
เขากำมันโอ้ยฟังแต่ชื่อก็บ่เป็นตากิน
กำเป็นนี่ มันมันซื้อซื้อที่เนาะแต่มัน
คุณนะแล้วหิวเขาเรา
โอ้ยหน้าตาคน
พี่น้องครับ บรรยากาศสีสันการซื้อขายง้ออยู่บ้านสมปอยครับก็สิแหละครับมวน บ่มี บ่มีทายยังกระทายเอาผู้สาวเหนือหน่อยนี่ล่ะ
พอหอมน้ำตาล
เออผมน้ำสาเด้อพี่น้องเด้อมวนเพิ่นสิมีตักกะตงตักกะแตนเพิ่นสิมาขายเรื่อยๆแหละครับ
รับดงรักแด้
พี่นะแหนมบ่
จ้า รับดงรักแด้
แหนมก็มีเด้อ
ข้าวต้มเนื้อจ้ะ
สมเนื้อเนาะ
น้ำจิ้มจะอย่างวันน่ะ
บ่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  เอา เดินครับผม ตัวนี้แดงๆนี่งัวสายพันธุ์ยังพี่
บราห์มันครับ
บามันนะแดงเนาะ เออ วัวมามันแดงครับผมพี่น้องครับผม แดงๆงามๆครับผมน้ำรางดีเนาะขาแข้งขาข้อขาข้อหน้าข้อหลังเนาะ ติดโบสตัวหนึ่งนี่นี่ เห็นบ่ ครบเครื่องเลยครับหูดำๆปลายหูดำครับ แม่นี่ท้องบ่พี่
แม่สาวครับ
แม่สาวบ่แขวจะคู่ล่ะ บ่ได้เบิ่งแขวเพิ่นเนาะ ปลายหูดำพี่น้องครับสวยๆ ปลายหูดำครับ แม่สาวๆงัวสดๆเนาะพี่เนาะวัวสดๆโอ้แดงจริงคืงบ่บ่แดงแต่แขวเพิ่นว่า ภาษาอีสานเราบ่แดงแต่แขว นี่แหละครับหน้าผากและสิโนงัวบามันเนี่ย บามันหน้าผากกะโหนก เพื่อนน่ะคอแข้งคอขาคอหน้าคอหลังเรา เดี๋ยวผมถ่าย ผมสั่งก่อน โอ้ สะดือน้ำรางดี เครื่องดำพี่เนาะเครื่องดำเครื่องดำ เครื่องดำครับเครื่องดำมันจะออกลูกสีแดงๆเวลาออกลูกมาสีแดงเป็นอย่างถ้าบ้านถามว่าเครื่องดำ คืออย่างเครื่องดำเวลาออกลูกมามันจะเป็นสีแดงครับพี่น้องครับบ่พลาดนี่เด้อถ้าเครื่องอมนี่ก็ยังก็ยังสองจิตสองใจอยู่ ตามตำราเพิ่นว่าซั่นเนาะต้นนี้เท่าไหร่พี่ราคา
เปิดไว้ห้าสิบสองครับ
ห้าหมื่นสอง เป็นงัวงัวบาบันแต่ว่าคือสิพามาเนาะ เห็นบ่เพราะว่าเบิ่งลักษณะเราอาจจะมีมีสายพันธุ์ของงัวไทยบ้านเฮาหน่อยนึง เนาะห้าหมื่นสองนะพี่เนาะ ตัวแดงนะพี่ต่อต่อไป ราคาสำคัญได้อพี่น้องเด้อตัวแดงนี่แดงจึงคืงพี่น้องได้บ่แดงแต่แขว เครื่องดำสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบป่ะพี่ ร้อยสี่สิบ คอแข้งคอขาน้ำรางดี โยดเลยครับผมน้ำรางโยด รับประกันทุกอย่างนะพี่เนาะขาทกขาถอนเนาะ ขาทกขาถอน ขาทกขาถอนเพราะว่ารับประกันทุกอย่าง เอาโอ้เป็นแหวกมึงแล้วครับเครื่องเครื่องดำพี่น้องครับ ตัวนี้แม่สาวพี่ แม่สาวทั้งสองตัวเนาะ ราคาสำคัญเนาะ ราคาเท่ากันเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวทายโครงสั่งยาวกันเด้อ เออทายโครงสั่งยาวกันครับผม มักมักมักพี่น้องมักเด้อ ตัวนี้ สายพันธุ์เราใดครับผม ซื้องัวแดง งัวแดง ได้เปรียบครับผมพี่น้องครับเวลาขายออกตลาดมันง่ายนะ ดูนะ สวยสวยสวย โบทครบเครื่อง โบทครบเครื่อง ที่เราเสื่องเครื่องเหงานอนมาในเศร้า <laughs> เออเอาเอาพี่น้อง สะดือน้ำลังได้ สะดือน้ำลังดีเครื่องดำ มามาที่นี่พี่ฝากเบอร์ให้พี่น้องข้างบ้านเบิ้ง
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
หนึ่งสามหกแปดครับ
หนึ่งสามหกแปดว่าทางไหนล่ะพี่
อยู่ สุรินทร์ครับ
สุรินทร์เนาะเออวัวมาจากทางสุรินทร์นายหอยยังล่ะครับผม นายหอยยัง นายหอยยังครับผมคือ
ไม่หอยป้อนครับ
หอยพรเนาะพี่น้องมักจังโทรมาเด้อครับเด้อเบอร์เมื่อกี้นายหอยพรอยู่ทางสุรินทร์เนี่ย เออเพิ่นละง่วงงามเมื่อกี้ง่วงแดงๆเนี่ยมื้อนี้มันติดขัดนิดนึงเพราะหลังข้าวสากบุญข้าวสากมาเนาะคนสิเงียบ อ่าพี่น้องครับ วันที่สิบเจ็ดเด้อวันที่สิบเจ็ดเสาร์วันที่สิบเจ็ดนี่มันสิมีนัดอยู่ศรีขอรภูมิ ศรีขอรภูมิเขาเลื่อนจากวันวันศุกร์เนาะ ฮู้บ่ล่ะ
บ่ฮู้ครับเพิ่งมานัดแรก
อ๋อ เอา เจอกันอยู่ศรีขอรภูมิครับพี่น้องครับวัน วันเสาร์ที่สิบเจ็ดครับผม เดี๋ยวผมสิถ้าว่างผมสิไปถ่ายให้เพิ่นอยู่ เพิ่นก็ขอความอนุเคราะห์ให้ไปถ่ายแน่ว่า เอา มักกะโทรมาพี่น้องเด้อราคาทำกันนะ